สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับมาดามแอนพา
พาชิ
มาวันนี้นะเราจะพามากินของแปลกที่ออกมาใหม่
ม เล Cooling
ใช่ค่ะ ชื่อว่า Lay's Cooling Sensation นะคะ เขามีด้วยกันสองรสชาติ นั่นก็คือกลิ่น
ให้ความเย็น
เมลอนบิงซู
ให้ความเย็นสดชื่น
และ กลิ่น
ไอซี่เลมอน
Icy lemon นะคะสองอย่างคือต้องบอกว่า
หนูจองอันนี้
ขนมเลเนี่ยมันเหมาะกับรสชาติอะไรคาวๆเนาะ อย่างที่เราเคยกินรสชาติที่มัน work work อาจจะเป็นพวกรส sour cream รสเกลือรสบาร์บีคิวหรือแม้กระทั่งรสออกใหม่มาพวกรส lobster ปลาหมึกน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรทั้งนั้นแหละ
Original อร่อยรสปลาหมึก
ทั้งหลายแหละ คือทำออกมาเรารู้สึกว่า เออ มันได้ มันใช่ แต่คราวนี้เขามาในรูปแบบแบบขนมแบบหวานจัดๆนะคะ พวกแบบบิงซูอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมพร้อมกันเลยดีกว่า
และมีแฮชแท็กขึ้นว่าให้ความเย็นสดชื่น
แกะเลยนะแกะเลยนะมา
ให้ความเย็นสดชื่นเป็น limited edition นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะ work หรือไม่ work
ลงอันนี้ก่อนแล้วกัน
กลิ่น กลิ่นออกมา เคยใครเคยกิน โอรีโอที่รสแบบ lemon tart อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่รสเลมอนค่ะรสยาสีฟันเลยโอริโอเนี่ย
คือ คือกลิ่น เออ แต่กลิ่นมันก็จะแบบ มีกลิ่นเลมอน แล้วก็มีกลิ่นมันฝรั่งปนนะคะ เกรซเป็นไง
มันเหรอ อืมเปรี้ยวๆอ่ะ
เปรี้ยวๆ แล้วเย็นไหมที่เขาบอกว่า cooling
อืมเย็นอยู่วะ
เย็นตอนไหน
เย็นตอนกินเสร็จ
ไม่มากนะ
อืม เย็นปลายลิ้น อุ้ยเย็นว่ะ แต่มันประหลาดจักกระดือยจักกระดือยคือ บอกเลยว่ามันไม่เข้ากันอ่ะ มันมีความเปรี้ยว หอมเลมอนเบาๆ รสสัมผัสแรกที่มันติดแตะปลายลิ้นนะ มันมีความแบบเย็น
เปรี้ยว
ซ่าขึ้นมานิดนึง แล้วมันก็เย็นทั่วปาก อารมณ์เหมือนแบบเราใส่ผ้าอนามัยโซฟีแบบ cooling fresh แล้วแล้วพอแบบเราไปเข้าห้องน้ำทีหนึ่งแล้วเราใส่ทับอีกทีหนึ่งอะมันจะมีความรู้สึกแบบเย็นกระตุกขึ้นมาอะไรแบบนี้ ซึ่ง หลายคนอะบอกมาแล้วแหละว่า
เรามาลองชิม
มันไม่โอเค แต่เราก็อยากลองว่าไอ้ที่ไม่โอเครสชาติมันเป็นยังไง
อันเนี้ย
อันนี้เรามาชิมอันที่สอง
อันเนี้ยหวาน
นี่รสเมลอนบิงซู
อันเนี้ยดีกว่าอันนี้
หืม
แต่มันก็แปลกๆ
<laughs> มันก็ยังแปลกอยู่ดี มันไม่เข้ากันเลยอ่ะ อันนี้ดีกว่า
อัน
อืม
ใช่ไหม
นี้ดีกว่าแต่
เมลอนบิงซูให้ให้ให้เทียบนะ เมลอนบิงซูสีเขียว ดีกว่าอะไรเนี่ย
ไอซิ่งเลย
ไอซิ่งเลม ไอซี่เลมอนสีเหลือง เพราะว่าอันนี้มันจะมีความหอมของตัวเมลอนขึ้นมาจริงๆนะคะ แล้วรสมันก็จะไม่ได้ออกเปรี้ยว เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างจะไปในทิศทางเดียวกัน แต่ว่ามันก็ยังแปลกอยู่ดี ก็คือเห็นเพื่อนกินใน Facebook กันใช่ปะ เขาก็ซื้อมาลองกิน ทุกคนอ่ะแบบ bad comment กันหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะคือแบบคอมเมนต์คือแบบแย่มาก
ไม่ไหว
ไม่น่าทำออกมา คือเราก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจุดประสงค์เขาคืออะไร ทำออกมาให้ชิมครั้งเดียวแล้วก็จบไป ม้วนเสือกลับบ้านอะไรเงี้ยเหรอ คือคงขายยาวๆไม่ได้หรอกมั้งรสชาติแบบเนี้ย ก็คงได้แค่แบบ
แต่
ซื้อมาเพลิดเพลินมาลองดูว่า เอ้ย มันจะเป็นยังไงจริงๆ
แต่เลที่หน้าโรงเรียนหนูอะหน้าที่เซเว่นหน้าโรงเรียนหนูอะตอนนี้มันเหมือนมีรสใหม่ออกมาอีกอันนะรสไข่เค็มค่ะ
อืมตั้งนานแล้ว
เดี๋ยว อ้าวเหรอ
อืม เขาว่าไม่อร่อยเหมือนกัน อ่า อีกยี่ห้อหนึ่งอร่อยกว่า ยี่ห้ออะไรนะที่เป็นมันฝรั่ง เทสโต้ มามากินของเทสโต้แล้ว รสชาติโอเค
เผ็ดโต
แต่หลายคนบอกว่า เลไข่เค็มกินแล้วบ้วนทิ้งทันทีอะเลยไม่รู้ว่ามันอร่อยแค่ไหนเลยไม่กล้ากิน เพราะปกติแม่เป็นคนชอบกินไข่เค็มมาก อะไรที่เป็นรสชาติไข่เค็มหนังปลาไข่เค็มของสิงคโปร์ ถ้าใครเคยดูรีวิวก่อนหน้านี้จะมีรีวิวเออร์วินส์นะคะ เป็นหนังปลาไข่เค็ม อันนั้นอร่อยมาก แต่ก็แพงมากอะไรเงี้ย แล้วที่สำคัญคือเออร์วินมีขายที่เมืองไทยแล้ว เขามาเปิดแล้ว
ส่วนหนูเป็นคนที่เกลียดไข่เค็มมาก
ใช่เหมือนกัน
ทำไมอ่ะ ทำไมถึงเกลียดอ่ะ อร่อยออก มันมีความนัวนัว
หนูไม่ชอบอะกินได้แต่ไข่ค่ะแบบแบบแต่ต้องจิ้มซอสไม่งั้นกินไม่
แบบ
บทสรุปเมื่อกี้กายชี้อย่างนี้
ได้เลย
เปลี่ยนใจไหม
อืม
อ่ะ ไหนให้คะแนนดิ
จากสิบเต็ม
อ่ะ ให้คะแนนให้ไปยังไง
ห้าสิบ
หนึ่ง เอาไป เริ่ม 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 หนึ่งสองสาม
สองสาม
<laughs> คือแบบว่าเซเว่นเอกฉันท์มากนะคะ
ไม่ไหว
อันนี้เหลืออีกเยอะมากเลยนะ ก็ทิ้งดีกว่าเนาะ คอมเมนต์มันแย่จริงๆ เราก็ให้ความเห็นว่ามันแย่จริงๆ มันไม่รู้สึกไม่ได้เข้ากันเลย
ใช่แต่รสอื่นน่ะแบบพวกแบบพวกของคาวล็อบสเตอร์อะไรแบบเนี้ยไอ
อ่าอร่อย
อันนั้น อร่อยมากหนูซื้อกินเองแบบครั้งที่แล้วว่าที่รีวิวอะมามาซื้อมาให้ใช่ไหมแบบอร่อยมากแล้ว
อืม
หนูเอาไปซื้อกินเองอีกสองห่อ
โอเคถ้างั้นเราฝากไว้ให้กับเลแล้วกันเนาะว่าทำรสใหม่ออกมา
สามห่อ
กรุณาทำเป็นรสคาวนะคะ
บอกเลย
รสหวานหวานเนี่ยไม่รอดค่ะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทั้งสามคนก็ขอจบการรีวิว เล Cooling Sensation แต่เพียงเท่านี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งหรือติดตามมาดามแอนได้ที่ช่องทางอื่นๆทั้งทาง ไอ จี และก็ Facebook นะจ๊ะ